งบน้อยก็ปั้นแบรนด์ได้ วิธีจัดการคอนเทนต์แบบมืออาชีพ ไม่ต้องจ้างทีมใหญ่ ไม่ว่าคุณจะเป็น content creator อินฟลูเอนเซอร์หรือเจ้าของกิจการ
Content Planner จาก Soulriwit คือคำตอบที่คุณกำลังมองหาค่ะ
จากการพัฒนาระบบ 3D Content Planner และผ่านการใช้งานจริงกว่า 2 ปี ฟังก์ชันแรก Progress Bar ฟังก์ชันนี้จะติดตามสถานะของคอนเทนต์นั้นได้อย่างชัดเจนค่ะ Type of Content หมดปัญหาไปกับการทำคอนเทนต์ซ้ำๆเดิมๆ Idea Bank เอาล่ะ เราจะมีพื้นที่รวบรวมไอเดียทุกอย่าง เพียงแค่คลิกเดียวไอเดียนั้นก็สามารถนำไปสร้างคอนเทนต์ได้เลย Content Calendar ภาพรวมทั้งรายเดือนรายปีได้แบบ List ตาราง บอร์ดเหมือน Post-it จับโยกยืดหยุ่นได้ไล่หารูปในอัลบั้มมือถือได้เลย ฟังก์ชัน Workspace การทำงานร่วมกันกับทีมของคุณแบบเรียลไทม์ไม่ต้องมานั่ง Export ไฟล์ ส่งกันไปกันมา Auto Hashtag and Data ทั้ง Hashtag สโลแกน ข้อความที่เราใช้เขียนแคปชั่นเป็นประจำ ดึงกลับมาใช้ในแคปชั่นณปัจจุบันได้เลย ฟังก์ชัน Schedule Template Content แบบ Repeat ใช้กันระยะยาว เรากด Repeat เลย ระบบ Cloud Storage จัดเก็บไฟล์ในที่เดียว หยิบใช้ได้ทุกที่ทุกเวลา อยู่ที่ไหนไม่ได้เปิดคอมก็ลงคอนเทนต์ได้ ระบบการค้นหาข้อมูลแบบรวดเร็ว Search Keyword ไปได้เลย ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลเก่าๆ เมื่อกี่ปีก็ตาม ไม่กี่วินาทีก็ขึ้นมาให้เลยสำหรับคนที่เห็นคลิปนี้ จากปกติค่ะ ราคาแผ่น 1,290 บาท พิเศษสุดๆไปเลยสำหรับคุณเท่านั้นนะ เหลือเพียงแค่ 990 บาทเท่านั้น ซื้อครั้งเดียวใช้ได้ตลอดไป พร้อมวิดีโอสอนใน community กลุ่มของ Soulriwit และพร้อมที่จะ support คุณทุกขั้นตอนค่ะ สนใจคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย เพราะแบรนด์ที่ดีไม่จำเป็นต้องใช้งบมหาศาล